โอเคครับ กลุ่มต่อไปเป็นกลุ่มไทยเวียตเจ็ตใช่ไหมครับอ่ะ เชิญ present ได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คณะอาจารย์และก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ พวกเรากลุ่มไทยเวียตเจ็ตค่ะ มีสมาชิกสามคนนะคะ หนึ่งนางสาวณัฐธิดา อาสาสนา สองนางสาวมณิสราประวิเศษ และดิฉันนางสาวสุตาภาเสียงเพชรค่ะ โครงสร้างตึกของพวกเรานะคะ เป็นโครงสร้างตึกคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ โดยจะเป็นอาคารสำนักงาน สิบสาม ชั้นนะคะ ชชั้นบนสุดนะคะ จะเป็นในส่วนของชั้นดาดฟ้าค่ะ Design Code นะคะ Action Code จะใช้เป็น General Loading A S C E เจ็ด สองพันสิบ Wind Loading A S C E เจ็ด สองพันห้า Resistance Code นะคะ จะเป็น Steel Design A I S C สามหกศูนย์ สามสี่หนึ่ง L R S T สองพันสิบ Concrete Design นะคะ จะเป็น A C I สามหนึ่งแปด สองพันสิบเอ็ด ค่ะ Load Combination นะคะ เราก็จะใช้ Load Combination สามตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งแสดงดังสไลด์นะคะ โดย Combination มาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น เก้า Combination ค่ะ Dead Load นะคะ Floor นะคะ เราจะใช้ Dead Load อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร ส่วน Roof นะคะ จะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตรค่ะ โดยจะ apply load ดัง รูปในสไลด์นะคะ Live Load ค่ะ Live Load นะคะ ในส่วนของ floor นะคะ เราจะใช้อยู่ที่ สองร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตร Roof เราจะใช้อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตรค่ะ ส่วน Wind Load นะคะ เราจะใช้ Wind Speed อยู่ที่ สามสิบแปด เมตรต่อวินาทีค่ะ โดยจะ apply Wind Load สี่ทิศทางนะคะ ซึ่งจะเป็นทิศทางบวก x บวก y ลบ x แล้วก็ลบ y ค่ะ
ค่ะจะไปเป็นในส่วนของเอ่อ floor floor height นะคะ ก็คือเราจะทำเป็นตึกสามชั้น โดยมีเลเวลแต่ละชั้นห่างกันที่สามเมตรค่ะ แล้วก็ในส่วนของ floor area นะคะ ก็ตั้งเอ่อในแต่ละชั้นจะมี floor area อยู่ที่ร้อยห้าสิบหกเอ่อตารางเมตรค่ะ ซึ่งรวมกันจะอยู่ที่พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่สองพันยี่สิบแปดตารางเมตรค่ะ ต่อไป เอ่อ ตารางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นของ material cost ค่ะ โดยจะมีของคอนกรีต rebar แล้วก็ steel ค่ะเอ่อด้านขวาจะเป็นเอ่อคอนกรีตที่เราใช้ในโปรเจกต์นี้นะคะ โดยเราจะใช้คอนกรีต สองร้อยแปดสิบ เค ซี ที่ volume สามร้อยยี่สิบสี่จุดห้า เอ่อลูกบาศก์เมตรค่ะ โดยมี โดยราคาต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ค่ะ แล้วก็ใช้คอนกรีต สองร้อยสี่สิบ เค ซี volume สามร้อยสิบสองจุดหก เอ่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ลูกบาศก์เมตรละ สองพันเจ็ดร้อย ซึ่งถ้าคิดเอ่อ ราคาคอนกรีตที่ใช้ในโปรเจกต์นี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเหล็กเสริมใน โดยเราจะใช้เหล็กเสริมอยู่ที่ beam คอลัมน์แล้วก็ wall แล้วก็ slab ค่ะ แล้วก็ pile cap โดยจะรวมทั้งหมดบวกกับ สิบเปอร์เซ็นต์ของ slab เอ่อ อะไรวะ detailing เอ่อ อะไรวะ allowance อยู่ที่น้ำหนัก เก้าหมื่นสามพันแปดร้อย เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ค่ะ ซึ่งจะเอามาคูณกับ เอ่อ ราคาของ Rebar เอส ดี สี่สิบ ที่เราใช้ ก็จะได้ราคาของเหล็กเสริมอยู่ที่ สองล้านสองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบจุดสองห้าสี่ บาท ต่อไปจะเป็นที่ดินขนาดที่ดินที่เราใช้จะมีความกว้าง สิบสี่จุดสอง เมตร แล้วก็ความยาว สิบเจ็ดจุดหกเจ็ดหก เมตรค่ะ ได้ขนาดพื้นที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร ซึ่งคูณกับราคา ต่อตารางเมตร อยู่ที่ตารางเมตรละ สองแสนห้าหมื่น บาท ได้ หกสิบสองจุด หกสิบสองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถ้ารวมราคาทั้งหมดของโปรเจกต์นี้อยู่ที่ หกสิบหกล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ยี่สิบห้า สตางค์ อันนี้ก็จะเป็นของดีไซน์เอ่อ status นะคะ ก็เราดีไซน์ให้ผ่านทั้งหมด อันนี้ก็เป็น design ratio ค่ะ อันนี้ก็เป็น foundation status ผ่านทั้งหมด foundation ratio ก็เป็น และอันนี้เป็น pile ratio ก็ผ่านทุกต้นเหมือนกันค่ะ slab mat status แล้วก็ slab mat ratio ก็ผ่านเหมือนกัน โดย เอ่อ ให้ใช้งานได้สูงสุด เอาไปให้ใช้งานได้สูงสุด
ค่ะ ในส่วนนี้นะคะเป็น shear force diagram ค่ะ จะเป็นรูปร่างลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น moment diagram ไม่ต้องกด อ๋อค่ะ อันนี้เป็น moment diagram ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น deflection ค่ะ ค่ะ ในส่วนตารางนี้ค่ะ เป็นตารางการออกแบบคานสรุปขนาดและ status ของคานนะคะ ซึ่งถ้าเราเห็นก็คือของเราขึ้น warning นะคะ มันเกิดเนื่องจากว่าเราใช้เอ่อ concrete covering ที่ สามสิบมิลลิเมตรนะคะ ซึ่งมันเป็นเพราะว่าโปรแกรมเป็นตัวตั้งให้ค่ะ อันนี้ก็ warning ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะเป็นการออกแบบคานนะคะ เราจะมีคานสองแบบนะคะ ก็คือคานที่ติดปล่องลิฟต์ค่ะ แล้วก็คานที่ไม่ได้ติดปล่องลิฟต์ ค่ะ ในส่วนของคานที่ไม่ได้ติดปล่องลิฟต์นะคะ จะรับน้ำรับน้ำหนักของคานชั้นบนน้อยมาก ถึงก็เลยแบบว่ารับแค่น้ำหนักคานของตัวเองค่ะ มันก็เลยมีขนาดเล็ก อยู่ที่ขนาด สองร้อยคูณสี่ร้อยมิลลิเมตรค่ะ อันนี้เป็นคานที่ไม่ได้ติดกับปล่องลิฟต์ค่ะ มันมี span ที่ยาว แล้วก็มันรับน้ำหนักของคานชั้นบน แล้วก็รับน้ำหนักของพื้นตัวเองครึ่งหนึ่ง ทำให้หน้าตัดมีอยู่ที่ขนาดเท่ากันเหมือนกันค่ะ แค่มัน อันนี้เป็นส่วนของคอลัมน์ค่ะ เอ่อ อันนี้จะเป็นคอลัมน์ที่อยู่ชั้นล่างค่ะ เอ่อ คอลัมน์ที่อยู่ชั้นล่างจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าคอลัมน์ที่อยู่ขนาดชั้นบนนะคะ อยู่ที่ขนาด สามร้อยคูณหกร้อยมิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ค่ะ เอ่อ คอลัมน์ชั้นบนจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบคูณห้าร้อยมิลลิเมตรค่ะ อันนี้เป็นส่วนของ pile ค่ะ ค่ะ ส่วนของเสาเข็มนั้นนะคะ เราจะใช้เป็น bore pile นะคะ อยู่ที่ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า เมตรค่ะ มีความยาวที่ ยี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ compressive resistance นะคะ อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน กิโล force นะคะ แล้วก็เป็น tensile นะคะ จะมีค่าอยู่ หนึ่งในสิบของ compressive resistance ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ lateral resistance อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ค่ะ อันนี้เป็นค่า vertical spring stiffness นะคะ เป็นค่าของที่โปรแกรมตั้งค่ามาให้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังหกค่ะ ขอบคุณครับ
กูก็งง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ของเรา
ได้ พี่จะถามใช่ไหม
ไม่ไม่มีแต่ขอบคุณเฉย
อ๋อ อ๋อ
ครับ โอเคเมื่อกี้